ในความมืดของป่าลึกเสียงหายใจหนักดังก้องอยู่ในหู กลิ่นควันปืนยังลอยคลุ้งในอากาศ ดินชื้นติดรองเท้าเหมือนโซ่หนัก เงาต้นไม้โยกไปมาตามแสงไฟจากเปลวระเบิด สายตาของเขาจับจ้องไปยังร่างที่ล้มลง เลือดสีเข้มไหลซึมไปตามหญ้าเปียก เสียงครวญเบาๆทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าเสียงระเบิด ทุกก้าวที่ขยับเหมือนย่างเข้าไปในกับดักที่มองไม่เห็น ในความเงียบที่ตามมาเสียงโลหะกระทบเบาๆดังขึ้น ไม่ใช่เสียงจากพวกพ้อง เป็นเสียงจากเงาลึกลับที่ขยับอยู่ข้างหน้า สายลมพัดแรงจนกลิ่นคาวเลือดฟุ้งกระจาย ดวงตาของเขามืดแปดด้านแต่ประสาทสัมผัสคมขึ้น มือกำปืนแน่นจนเส้นเลือดปูด เงาหนึ่งปรากฏชัดขึ้น ท่ามกลางหมอกควันและไฟที่ส่องสลัว เสียงกรีดร้องฉับพลันฉีกความเงียบ ร่างที่เขาคิดว่าตายแล้วลุกขึ้นพรวด สายตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง รอยยิ้มแปลกประหลาดฉาบอยู่บนใบหน้าเลือด เขาไม่รู้ว่านั่นคือเพื่อนหรือศัตรู หัวใจสั่นสะท้านเหมือนถูกบีบจากด้านใน ทุกกล้ามเนื้อพร้อมระเบิดออกมา และภาพตรงหน้ายิ่งทำให้ลมหายใจกลายเป็นมีดที่บาดลึก เขายกปืนขึ้นช้าๆลมหายใจสะดุดเหมือนถูกดึงออกจากอก สายตาสองคู่ประสานกันกลางความมืด หนึ่งเต็มไปด้วยความสับสนอีกหนึ่งเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เสียงใบไม้แตกใต้ฝ่าเท้าดังใกล้เข้ามา เขาหันขวับไปทางด้านหลัง ไฟจากคบเพลิงสะท้อนบนใบหน้าของชายแปลกหน้า แววตาแข็งกร้าวเย็นชาไร้เมตตา หัวใจเต้นกระแทกอกจนเจ็บ กลิ่นควันปนกลิ่นเหงื่อทำให้เวียนศีรษะ ทุกสิ่งรอบตัวสั่นสะเทือนราวกับพื้นดินกำลังหายไป ในเสี้ยววินาทีเขาต้องเลือกว่าจะยิงหรือจะรอ ร่างบ้าคลั่งที่ยืนอยู่เบื้องหน้าก้าวพรวดเข้ามา เลือดหยดจากปลายนิ้วเหมือนน้ำหยดจากมีดคม เสียงหัวเราะต่ำๆดังออกมาอย่างบิดเบี้ยว ในความมืดทุกวินาทีขยายยาวเหมือนนิรันดร์ เขายกนิ้วแตะไกปืน เสียงหัวใจดังก้องในหูดังยิ่งกว่าเสียงสงคราม ความมืดเข้ามาปิดล้อมทุกทิศทาง และเงาของความตายก้าวเข้ามาใกล้มากกว่าเดิม เสียงหอบหายใจหนักดังปนกับเสียงหัวเราะที่คมเหมือนใบมีด ร่างตรงหน้าพุ่งเข้าใกล้จนได้กลิ่นเลือดชัดเจน สายตาแดงก่ำวาววับเหมือนสัตว์ป่าไร้สติ เงามืดข้างหลังเคลื่อนตัวรวดเร็วเหมือนเงื้อมือแห่งความตาย เขากดไกปืนเสียงระเบิดกระแทกอากาศ แสงว่าสว่างวูบหนึ่งฉีกความมืด ร่างบ้าคลั่งสะดุ้งแต่ยังไม่ล้ม เสียงคำรามต่ำๆสถานไปทั่วพื้นที่ มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เหงื่อไหลผสมเลือดหยดลงบนพื้น ต้นไม้รอบข้างเหมือนโค้งเข้ามาใกล้ ปิดกั้นเส้นทางหนีทุกทิศทาง แสงไฟจากคบเพลิงสะท้อนเงาอีกเงาหนึ่ง ชายแปลกหน้าก้าวออกมาเงียบราบเรียบ ปากของเขาขยับพูดบางอย่างเบาๆแต่เสียงนั้นแทรกเข้ามาในหัวเหมือนฟ้าผ่า คำพูดนั้นไม่ใช่เสียงดัง แต่กลับแทงทะลุเข้าไปในสมองจนชา เขาไม่เข้าใจทุกถ้อยคำ แต่ความเย็นชาที่แฝงอยู่ทำให้เลือดแข็งตัว ชายแปลกหน้าชี้นิ้วไปที่ร่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้นร่างนั้นหยุดเคลื่อนไหว ดวงตายังคงวาวโรจน์แต่เหมือนถูกเชือกที่มองไม่เห็นรัดแน่น เสียงครางต่ำกลายเป็นเสียงสะอื้นที่แปลกประหลาด อากาศรอบตัวหนาวูบลงทันที ลมหายใจออกมาเป็นไอขาว ทุกเสียงในป่าหายไปจนหมด เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่ดังไม่หยุด ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้ เงาใบหน้าส่องด้วยแสงไฟเพียงครึ่งเดียว รอยยิ้มแผ่วปรากฏขึ้นแต่ไม่มีความอบอุ่น เหมือนรอยยิ้มของคนที่ถือดาบอยู่หลังหลังควันไฟ เขาก้าวถอยหลังแต่เท้ากลับติดแน่นกับดิน กลิ่นเลือดยิ่งแรงขึ้นจนขมในลำคอ สายตาของชายคนนั้นจ้องทะลุเข้ามาเหมือนรู้ทุกความลับ และในวินาทีนั้นเขารู้ว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ดวงตาของชายแปลกหน้าเป็นประกายเย็นเหมือนกระจกแตก เสียงใบไม้แห้งขยับใต้ฝ่าเท้าเขาดังกรอบแกรบ แต่ไม่มีทางถอย ความมืดด้านหลังกลืนกินทุกเส้นทางหนี มือของชายคนนั้นยกขึ้นช้าๆ ร่างบ้าคลั่งตรงพื้นสถานไหว เสียงกระดูกกลั่นกรอบแกรบเหมือนถูกบิดด้วยแรงที่มองไม่เห็น เลือดสาดกระเซ็นจนกลิ่นคาวหนาทึบในอากาศ เขาจับปืนแน่นขึ้น นิ้วแข็งค้างอยู่บนไกแต่ไม่กล้ายิง ความรู้สึกเหมือนทุกกระสุนไร้ค่าเมื่ออยู่ต่อหน้าความลึกลับนี้ หัวใจเต้นทีจนเจ็บอก หูอื้อเหมือนเสียงระเบิดอยู่ข้างใน ภาพรอบตัวสั่นไหวราวกับโลกกำลังพังลง และในวินาทีนั้นชายแปลกหน้าหันมาสบตาเขาโดยตรง สายตานั้นแทงลึกเหมือนคมมีด เขาสะดุ้งจนร่างกายแข็งทื่อ ลมหายใจติดขัดในลำคอ เสียงหัวใจดังกลบทุกสิ่งรอบตัว ริมฝีปากของชายแปลกหน้าขยับอีกครั้ง คำพูดแผ่วเบาเหมือนสายลม แต่กลับดังชัดในหูราวกับเสียงฟ้าผ่า ประโยคสั้นๆที่ฟังแล้วทำให้โลหิตเย็นเฉียบ เขาพยายามยกปืนขึ้นเล็ง แต่แขนกลับหนักเหมือนถูกกดทับด้วยหินมหึมา ทุกกล้ามเนื้อไม่เชื่อฟัง ร่างกายสั่นไหวเหมือนหุ่นเชิดในเงื้อมมือใครบางคนในเงามืดด้านหลังเสียงฝีเท้าเพิ่มขึ้น มากกว่าหนึ่งมากกว่าคนเดียว กิ่งไม้หักดังลั่นเหมือนสัญญาณเตือน เงาร่างใหม่ๆค่อยๆปรากฏขึ้นทีละร่าง แสงไฟจากคบเพลิงสะท้อนเงาพวกนั้น ร่างสูงต่ำหลากหลายขยับเข้ามา เสียงหายใจแรงปนกับเสียงขู่ต่ำๆ เหมือนสัตว์ป่าที่ถูกปลดโซ่ เขากัดฟันจนเลือดซึมจากริมฝีปาก เหงื่อไหลเข้าตาแสบเหมือนกรด หัวใจเต้นกระแทกอกจนเกือบระเบิด ทุกก้าวที่พวกมันขยับเข้ามาเหมือนค้อนทุบลงในกะโหลก ชายแปลกหน้ายังคงยืนเฉย รอยยิ้มบางขยับกว้างขึ้น แววตาส่องประกายเย็นเฉียบ เหมือนคนที่มั่นใจในชัยชนะตั้งแต่แรก ร่างบ้าคลั่งที่ถูกกดกับพื้นเริ่มหัวเราะอีกครั้ง เสียงหัวเราะบิดเบี้ยวจนเส้นเลือดบนคอปูดโปน เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหดเล็กลง เหลือเพียงวงล้อมมืดมิดที่กำลังปิดขังเขาไว้ วงล้อมแคบลงเรื่อยๆ เงาพวกนั้นเดินเข้ามาพร้อมกัน แสงไฟสะบัดวูบไหวบนผิวหนังที่เปื้อนเลือดและฝุ่น แววตาทุกคู่จ้องเขาเหมือนสัตว์ล่าเหยื่อ เสียงหัวเราะของร่างบ้าคลั่งยังคงก้อง ดังประสานกับเสียงฝีเท้าที่หนักหน่วง จนพื้นดินสั่นสะเทือนราวกับหัวใจเขากำลังจะหลุดออกมา ลมหายใจขาดห้วงเหมือนดึงอากาศจากเหล็กร้อน ชายแปลกหน้ายกมือขึ้นอีกครั้ง ทุกเงาหยุดพร้อมกันในชั่วขณะเดียว ความเงียบหนาทึบปกคลุมเหมือนผ้าดำคลุมร่าง เขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่ใหญ่กว่าความตายรออยู่ตรงหน้า ในเสี้ยววินาทีดวงตาของชายคนนั้นเปลี่ยนสี ประกายสว่างเรืองขึ้นจากภายใน เหมือนเปลวไฟที่ไม่ใช่ไฟ และทุกสายตาที่เหลือหันมามองเขาพร้อมกันทันที เขาแทบหยุดหายใจ ความหนาวแล่นผ่านกระดูกสันหลัง สายตาหลายคู่ส่องแสงวาวเหมือนดวงตาสัตว์กลางคืน ทุกคู่จับจ้องที่เขาเพียงคนเดียว เสียงลมหมุนวนแทรกเข้ามา ใบไม้ปลิวว่อนราวกับถูกดูดเข้าสู่แรงวนลึกลับ กลิ่นดินชื้นผสมคาวเลือดหนาทึบในลำคอ เขารู้สึกเหมือนกำลังจมลงในบึงที่ไม่มีทางออก ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้ เงาร่างของเขาใหญ่ขึ้นจนบดบังแสงไฟทั้งหมด แววตาเปล่งแสงเรืองเหมือนเปลวเพลิงสีซีด ริมฝีปากขยับช้าๆออกคำที่ทำให้ร่างกายแข็งทื่อ ทันใดนั้นเงาทั้งหมดเริ่มขยับพร้อมกัน เสียงก้าวเท้าหนักดังก้องไปทั่วป่า พื้นดินสั่นสะเทือนเหมือนหัวใจเขาที่กำลังจะระเบิด และความมืดถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นทะเลกำลังกลืนทุกสิ่ง เขายกปืนขึ้นสุดแรงที่เหลือ ปลายนิ้วแตะไกจนสั่น เหงื่อไหลเข้าตาแต่เขาไม่กระพริบ สายตายังตรึงอยู่กับเงามืดที่กำลังโถมเข้ามา เสียงก้าวเท้าหนักดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ดินแตกระแหงใต้แรงกดมหาศาล กลิ่นคาวเลือดแรงจนขมในปาก ทุกลมหายใจเหมือนกลืนความตายเข้าไป ชายแปลกหน้าหยุดก้าว เขายืนอยู่ตรงหน้าเพียงแค่ก้าวเดียวก็แตะตัวได้ แววตาสว่างวาบเป็นประกายแหลมคม ริมฝีปากโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มเย้ยหยัน ทันใดนั้นเงามืดทั้งหมดพุ่งเข้าพร้อมกัน เสียงคำรามดังสนั่นปะทะโสตประสาท ร่างเขาถูกห้อมล้อมโดยแรงกดมือหมา และโลกทั้งใบเหมือนแตกออกในวินาทีนั้น เสียงคำรามสลายหายไปในชั่วขณะ ราวกับถูกดูดกลืนเข้ากับความมืด เงารอบตัวหยุดนิ่งกลางอากาศ เหมือนรูปปั้นที่ไร้ชีวิต ชายแปลกหน้าหันหน้ามองเขาเป็นครั้งสุดท้าย แววตาที่เคยวาวโรจน์ค่อยๆมืดลง รอยยิ้มเลือนหายไปจากใบหน้า และร่างทั้งหมดแตกสลายเป็นเถ้าควันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ความเงียบปกคลุมทั่วป่า มีเพียงเสียงลมหายใจหนักของเขาที่สะท้อนก้อง มือที่ยังจับปืนสั่นระริก แต่ไม่มีศัตรูเหลืออีกต่อไป กลิ่นคาวเลือดค่อยๆจางหาย แทนที่ด้วยกลิ่นดินชื้นและหญ้าเปียก แสงแรกของรุ่งอรุณค่อยๆทะลุผ่านเรือนยอดไม้ ทาบลงบนใบหน้าที่เปื้อนเหงื่อและฝุ่น เขาทรุดลงคุกเข่ากับพื้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความกลัวอีกต่อไป แต่เพราะรอดชีวิตจากฝันร้ายที่ไม่คิดว่าจะสิ้นสุด เมื่อสายลมพัดผ่าน เขารู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบจริง แต่หัวใจได้เรียนรู้ความแข็งแกร่งใหม่ และแสงอาทิตย์ที่โผล่ขึ้นมาคือคำสัญญาว่าเขายังมีวันพรุ่งนี้